สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านมารับชม พระพุทธชินราช เนื้อผงใบลาน หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ สำหรับพระพิมพ์นี้จะสร้างปีพุทธศักราช 2484 ครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่เก่าของหลวงพ่อเงินอีกรุ่นหนึ่งเลยครับ ก็จะเป็นพิมพ์ก้ามปูนะครับ ก้ามปูก็ดูจากมือของพระพุทธชินราชท่านครับ มาดูด้านข้างกันครับ ด้านหลังครับ นี่คือสภาพ 100% เลยนะครับ